อหิวาตกโรค โรคร้ายที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียวิบริโอโคเลเรเชื้อโรคตัวเล็กๆที่สร้างความเสียหายได้มหาศาล แพร่กระจายผ่านอาหารและน้ำที่ปนเปื้อน เชื้อเหล่านี้มองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่า แต่เกาะติดอยู่ตามมือภาชนะและของใช้ต่างๆ ที่เราใช้เป็นประจำ อาการเริ่มต้นของอหิวาตกโรคคือ คลื่นไส้อาเจียนท้องเสีย จะมีข้อสังเกตคือจะมีการถ่ายเหลวสีคล้ายน้ำซาวข้าว การป้องกันให้เริ่มต้นจากการกินอาหารที่ปรุงสุกต้องร้อนและล้างมือบ่อยๆ ซึ่งแบคทีเรียพวกนี้จะยังฆ่าเชื้อด้วยสเปรย์แอลกอฮอล์ได้ค่ะ แต่ต้องดูความเข้มข้นของแอลกอฮอล์เป็นหลัก แนะนำให้ใช้ความเข้มข้นของแอลกอฮอล์มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปค่ะ จะเห็นผลและฆ่าเชื้อได้จริงแน่นอนค่ะ
ลองสเปรย์แอลกอฮอล์เซเกอร์ ผลิตด้วยเอทิลแอลกอฮอล์จากพืชธรรมชาติถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์เกรดสัมผัสอาหารได้ฆ่าเชื้อโรคได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์มาตรฐานญี่ปุ่น
ผ่านมาตรฐานจากองค์การอาหารและยา มีผลรับรองการฆ่าเชื้อจากโครงการประกันคุณภาพทางจุลชีววิทยา มหาวิทยาลัยมหิดล
แห้งไวไม่เหนียวเหนอะหนะพกพาง่ายใช้ได้ทุกที่ทุกเวลา มี สอง ขนาด สองร้อย มิลลิลิตร หกสิบ มิลลิลิตร
เพียงแค่ฉีดบนมือบนภาชนะหรือแม้แต่อุปกรณ์ที่ใช้ทานอาหาร ก็มั่นใจได้ว่าสะอาดปลอดภัยปราศจากเชื้อโรค ช่วยปกป้องคุณและคนที่คุณรักจากเชื้อโรคที่มองไม่เห็นด้วยสเปรย์แอลกอฮอล์เซเกอร์